มาเกาเหลาเลือดหมูสวนลุมประตูแปดนะฮะต้องเบอร์นี้เต็มๆจัดๆไปบะล้วน จีล้วนแล้วก็รวมฮะกองทัพบะช่อของจริงใหญ่ๆเป็นกำปั้นเลยนะมาที่หมวดสินค้าขายดีของร้านนะฮะ เซี่ยงจีนั่นเองโอ้โหสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะเมนูพรุ่งนี้ห้าทุ่มด้วยเลยครับ บะช่อเขาในหมูสับเนี่ยจะติดกระดูกอ่อนด้วยขาวๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น ลุกขึ้นมาไปต้มน้ำเถอะลุยฮะ นุ่มกรอบๆข้างในเกาเหลาเลือดหมูสวนลุมประตูแปดนะฮะเรามาเพื่อความฟินความแซ่บเรามาดูก่อนเลย นี่ฮะบะช่อเป็นก้อนๆใหญ่ๆลงไปในหม้อโอ้โห ครับบะช่อของจริง ใหญ่ๆเป็นกำปั้นเลยนะฮะ เพิ่มเตาแบบ เป็นนะฮะเยอะมากเอ้าโอ้โห พุบพับพุบพับ มาที่หมวดสินค้าขายดีของร้านนะฮะ เซี่ยงจีนั่นเองโอ้โห มันเริ่มเทิมเลยใหญ่แบบใหญ่มากๆมา และนี่นะฮะอย่างกับลูกดราก้อนบอล บดล้วนบดล้วน และตามสไตล์เรานะฮะร้านนี้เซี่ยงจีดีมากๆแล้วต้องมาตำนะบอกเลยว่าเป็น rare item สินค้าขายดี โอ้ย นี่ ผักโรย โอเค พร้อมเสิร์ฟอีกเหมือนกันครับไปลุยกันมาเกาเหลาเลือดหมูสวนลุมประตูแปดนะฮะต้องเบอร์นี้เต็มๆจัดๆไปบะล้วน จีล้วนแล้วก็รวมฮะ และที่สำคัญคือพริกร้านนี้ เผ็ดมาก น้ำส้มเขาเติมให้เราใหม่เรียบร้อยโอ้โหดูดูดูความข้นน้ำส้มก่อน อือหือ เทไปหน่อยนึงอย่างนี้อ่ะมา น้ำปลาตาม ความเด็ดและอย่างที่บอกนะฮะเวลาปรุงน้ำจิ้ม เอาน้ำซุปใส่ไปหน่อยสักสองช้อนนะฮะ นี่ มันจะนัวขึ้นทันทีเลยมันจะไม่เค็มเกินไม่เปรี้ยวเกิน มา ชิมน้ำซุปก่อนร้านนี้ โคตรดีเลยร้านนี้ นี่กระเทียมเจียวใส่ไปได้เลยโคตรหอมเขามีให้อยู่แล้ว มาเรามาเริ่มกัน อือหือเป็นแผ่นๆ ขอบคุณมากๆครับ โอ้โห นี่ เวลากินเซี่ยงจี้ มันต้องเบอร์นี้นะฮะเพื่อความฟินและความสนุกลุยครับ อือหือ หวานกรอบ เซี่ยงจี้นะ ราดแบบนี้ มา ลุยฮะ อือหือ กรอบ กรอบ หวาน น้ำจิ้มแซ่บๆโคตรยอด แล้วก็เทียมเขาให้ฟรี อือหือ ไปต่อมา ไม่รู้จริงจังเรื่องจี้ ทั้งจี้ที่แปลว่าเงินและจี้ที่เป็นเซี่ยงจี้ สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะเมนูพรุ่งนี้ห้าทุ่มด้วยเลยครับ อือหือ โคตรได้ บะล้วน บะทอดล้วนใหญ่ๆร้านเนี้ยบะทอดเขานะฮะ บะทอดเขาในหมูสับเนี่ยจะติดกระดูกอ่อนด้วยขาวๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น อือหือ ลุกขึ้นมาไปต้มน้ำเถอะลุยฮะ อืม นุ่มกรอบๆข้างใน แล้วเม็ดโตมาก เดี๋ยวที่ขนาดให้ดูนะฮะ เนื้อก็น้ำจิ้ม แล้วทำไมต้องเอาถ้วยจิ้มถ้วยใหญ่มา อ้าว เมนูนี้นะฮะยามเช้าอร่อยอร่อยลุยครับ อือหือ มันนุ่มอ่ะ ไว้บนข้าว น้ำจิ้มราดลงไปนะฮะอืมลุยครับ อือหือ มารวมมั่ง เออ เลือด อือหือเวลากินเลือดนะ มา ก็ยียียีอย่างนี้ อือหือ นี่ น้ำจิ้มนะครับใส่ลงไป อัดเข้าไปในเลือด อือหือช่ำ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 โบ๊ะลุยฮะ อืม โคตรดี ก็ในอื่นอีกเพียบนะนี่ มีลิ้น มีกระเพาะเอย มีหัวใจมีทุกอย่างเลยเอานี่ รวมลงไป อืมลุยครับ โคตรได้ อ่า ข้าวและหมูสวนลุมตัวแปดนะฮะร้านนี้มาตำเลยสุดยอดมากครับโคตรเดือดต้องอยู่สั่งจริงอร่อยมาก